ฝึกดูข้อสอบกันนะครับอ่านมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับทำข้อสอบรอบแรกมักจะผิดเสมอนะหรือไม่ก็ตอบไม่ครบนะงั้นก็ต้องฝึกทำเอาไว้ คำใบ้นะครับไม่มีให้วินิจฉัยว่าอุทธรณ์ของโจทก์ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับมาดูข้อเท็จจริงกันนะเรื่องนี้นะครับนายหินเป็นโจทก์นะฟ้อง นายภูผาเป็นจำเลยนะถ้าข้อสอบเนนี่ไฮไลท์ชื่อไว้หน่อยเดี๋ยวเวลาตอบข้อสอบจะได้ แม่นๆนะฮะเพราะว่ามัน หลายข้อนะครับบางทีมันงงชื่อตัวละคร นายหินเป็นโจทก์ฟ้องนายภูผาเป็นจำเลยตรงนี้จับใจความว่าเป็นคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ อ้างว่านะครับตัวจำเลยเนี่ยแจ้งความเท็จ นะอันเป็นความผิดอาญาแก่เจ้าพนักงานนะครับว่าโจทก์เนี่ยยักยอกเงินของจำเลยนะครับซึ่งมันเป็นความเท็จโดยรู้อยู่แล้วว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้กระทำก็ขอให้ลงโทษตามปอาญามาตรา172 173 174นะในชั้นพิจารณานี่คือข้ามชั้นไต่สวนมูลฟ้องมาเลยเข้าชั้นพิจารณาเลย โจทก์นำพยานเข้าสืบได้1ปากแล้วขอเลื่อนคดีไปหลายนัดโดยไม่มีพยานมาสืบ ศาลชั้นต้นเห็นว่าโจทก์มีพฤติการในการประวิงคดีและคดีพอวินิจฉัยได้แล้วจึงให้งดสืบพยานโจทก์นะและจำเลยแล้วก็พิพากษายกฟ้องในวันเดียวกัน โดยวินิจฉัยว่าข้อความที่จำเลยแจ้งต่อพนักงานสอบสวนเนี่ยมันไม่เป็นความเท็จนะโจทก์ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ออกไปอีก30วัน นับแต่ครบกำหนดยื่นอุทธรณ์ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตตามที่โจทก์ขอนะครับ ข้อกนะครับข้อก จำเลยอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ อย่างน้อยตอนนี้สโคปเข้ามาแล้วว่าเป็นเรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งนะ ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้โจทก์ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์เนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ตามกฎหมายยกอุทธรณ์ของจำเลยให้วินิจฉัยว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่คิดทีละอัน เอาละอันนี้ถามแยกมาแล้วนะครับข้อกนะครับดูอีกรอบนะจำเลยอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้โจทก์ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์นะ ดูนะศาลอุทธรณ์เนี่ยวินิจฉัยว่าคำสั่งศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้โจทก์ขยายระยะเวลาเนี่ย ในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ นะยกอุทธรณ์ของจำเลยชอบไหมนะครับ ทีนี้นะครับให้วินิจฉัยว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับเรื่องนี้เขามีคำใบ้อยู่แล้วเป็นเรื่องของคำสั่งระหว่างพิจารณานะครับนักเรียนเปิดดูตัวบทมาตรา196เลยนะ คำสั่งระหว่างพิจารณาเนี่ยมีหลักสำคัญคือต้องสั่งในระหว่างที่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลใดศาลหนึ่ง และสั่งแล้วต้องไม่ทำให้คดีเสร็จสำนวนไปจากศาลนะฮะ ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการสั่งอนุญาตให้ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์นะครับนักเรียนดูไทม์ไลน์ นะการจะสั่งให้ขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นการสั่งหลังจากศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษา นะแล้วก็นะครับอยู่ในระยะเวลายื่นอุทธรณ์เนี่ย1 เดือนนะถ้ามีการเอาอุทธรณ์มายื่นศาลชั้นต้นก็พิจารณาสั่งรับหรือไม่รับอุทธรณ์นะครับ ซึ่งหลังจากศาลต้นอ่านคำพิพากษาไปแล้วนะและก่อนที่จะมีการสั่งรับหรือไม่รับอุทธรณ์เนี่ยนะครับถือว่าไม่มีคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลไหนเลยฉะนั้นการสั่งในช่วงนี้ ไม่ว่าจะสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็แล้วแต่นะครับเป็นการสั่งในขณะที่ไม่มีคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลไหนเลยจึงไม่เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา ฉะนั้นนะครับที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาต้องห้ามอุทธรณ์เนี่ยนะครับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย แวะดูธงคำตอบของเนก่อนคำสั่งศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้โจทก์ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์เป็นคำสั่งนะภายหลังที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วและยังไม่ได้มีการสั่งรับอุทธรณ์ของโจทก์นะจึงไม่เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา นะไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ตามปวิอาญามาตรา196ฉะนั้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเก็บแต้มเข้ากระเป๋าไปแล้ว ตอนสอบอย่าลืมอธิบายนะครับว่าอะไรคือคำสั่งระหว่างพิจารณาแล้วค่อยฟันธงนะต่อไปครับวงเล็บขอนะฮะโจทก์อุทธรณ์นะกล่าวถึงคำพิพากษาศาลชั้นต้นโดยมิได้คัดค้านว่าไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมายนะอย่างไรแล้วอุทธรณ์ต่อไปว่าคำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้งดสืบพยานโจทก์นะมาอีกละ โดยอ้างว่าคดีพอวินิจฉัยได้แล้วเนี่ยเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะที่ถูกต้องจะต้องเปิดโอกาสให้โจทก์นำพยานเข้าสืบจนเสร็จ ขอให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยยกคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วย้อนสำนวนให้ศาลชั้นต้นเนี่ยสืบพยานโจทก์ต่อไปจนเสร็จแล้วค่อยมีคำพิพากษาใหม่ตามรูปคดี ให้วินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ คำถามข้อนี้ก็เห็นใจนักเรียนจริงๆนะครับบางทีอ่านหนังสือไปอาจจะมีความรู้แต่อาจจะตีโจทย์ข้อนี้ไม่แตกนะ วงเล็บขอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะเป็นการอุทธรณ์นะครับในส่วนของคำสั่ง นะคือคำสั่งงดสืบพยาน คือเรื่องอุทธรณ์เนี่ยเราต้องแยกว่าเขากำลังถามเราอุทธรณ์คำพิพากษาหรืออุทธรณ์คำสั่ง ถ้าอุทธรณ์คำพิพากษาเนี่ยเราใช้193ทวิ นะซึ่งจุดสังเกตนะครับ193ทวิเนี่ยมันต้องดูอัตราโทษ แต่เรื่องนี้ไม่ได้บอกอัตราโทษมานะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็ต้องจับใจความว่าเป็นการอุทธรณ์ตัวคำสั่งงดสืบพยานพอศาลสั่งงดสืบพยานปุ๊บจึงเป็นเหตุให้ยกฟ้องนะครับเอาละคำสั่งงดสืบพยานพออุทธรณ์คำสั่งปุ๊บใจเราก็ต้องคิดถึงมาตรา196ครับคือการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาซึ่งก็ใช่นะครับการที่ศาลมีคำสั่งงดสืบพยานโจทก์เนี่ยเป็นการสั่งในระหว่างการพิจารณา สั่งแล้วคดีไม่เสร็จไปจากศาลเพราะว่าสั่งงดสืบพยานเสร็จปุ๊บศาลต้องไปพิพากษาอีกรอบหนึ่งนะฉะนั้นตอนที่สั่งงดสืบพยานนะคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะครับไม่เสร็จสำนวน ฉะนั้นคำถามที่2เป็นการถามในเรื่องของคำสั่งระหว่างพิจารณานั่นเอง ทีนี้การอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาในมาตรา196เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องรออุทธรณ์หลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วกฎหมายไม่ประสงค์ให้อุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแค่เพียงอย่างเดียวต้องมีการอุทธรณ์ตัวคำพิพากษาในคดีขึ้นมาด้วย ซึ่งการอุทธรณ์คำพิพากษาเนี่ยจะต้อง อุทธรณ์โดยชอบคือเป็นอุทธรณ์ที่ชัดแจ้งนะครับซึ่งเขาก็มีคำใบ้มาให้ตอนต้นว่าเรื่องนี้โจทก์ต้องการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแล้วโจทก์อุทธรณ์คำพิพากษาด้วยแต่นะฮะ อุทธรณ์คำพิพากษาของโจทก์นั้นเนี่ยไม่ได้คัดค้านว่าคำพิพากษาศาลต้นนั้นไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรฉะนั้น ตรงอุทธรณ์คำพิพากษาของโจทก์มันเป็นอุทธรณ์ที่ไม่ชัดแจ้งเป็นอุทธรณ์ที่ไม่ชอบ ถือว่าโจทก์ ไม่ได้อุทธรณ์คำพิพากษาขึ้นมา เลยกลายเป็นอุทธรณ์ที่มีแต่การอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแค่เพียงอย่างเดียวนะครับฉะนั้น อุทธรณ์ของโจทก์นะครับ ตามวงเล็บขอจึงเป็นอุทธรณ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะก็ทั้ง2ประเด็นออก196ทั้งคู่นะครับ แต่ตรงเล็บขอเนี่ยพอจะตีโจทย์แตกไหมนะ ลองดูนะครับธงนะครับวงเล็บขอคำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้งดสืบพยานโจทก์จำเลยเนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาที่ไม่ทำให้คดีเสร็จสำนวนไปจากศาลนะเมื่อโจทก์อุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาเนี่ยนะครับนะตามปวิอาญามาตรา196เนี่ยจะต้องมีการอุทธรณ์ตัวคำพิพากษาขึ้นมาด้วย แต่อุทธรณ์ของโจทก์ในส่วนคำพิพากษาเนี่ยไม่ได้คัดค้าน ว่าคำพิพากษาชั้นต้นเนี่ยนะครับมันไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับฉะนั้นเป็นอุทธรณ์ที่ไม่ชัดแจ้งนะครับจึงถือว่าเป็นการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแค่เพียงอย่างเดียว นะอุทธรณ์ของโจทก์จึงไม่ชอบนะฮะ